พี่นาทีไปก่อนแล้วได้ตัว
ตาเพพี่
แบบเงียบสงัดนะ ดำผม <laughs> เสียงเหมือนป๊อกกัน จังหวะ ลงนะ
ลูกแมวลูกแมว
ไม่ ผมมี2 นาที
ลูกแมวลูกแมว เฮ้ย
มี2 นาที
ยกเลยยกโชว์เลยทีตัวนี้
หมดได้แต่เจ็บ
แต้มเลขนะครับ กับกะพงวังนะ ใส่ประมาณเกือบกิโลครับผม นี่ กัดลาพาร่านะครับแฟตแลบ8 เซนครับตัวนี้ เซตฮุกมาด้วยครับ คันโซเดียสนะครับ62นะ แวนฟอร์ด2024นะครับผมนี่ ฝากผลงานด้วยครับไป หากันต่อหากันต่อ สุดยอดครับผม